สวัสดีครับ วันนี้ เราจะพามาชมวัวนอกนำเข้านะครับ ของ ฟาร์ม YZ สันติฟาร์มนะครับ ฟาร์มหมอพีของเรานะฮะ ชุดนี้6กล่อง16ตัว ชุดนี้ใหญ่ อันนี้ เดี๋ยวทางทีมงานกำลัง เช็ควัวนะครับเดี๋ยวขอเช็ควัวก่อนว่า วัวเล็กวัวใหญ่โอ้ใหญ่ๆนั่นเลยนะครับ ชุดนี้ใหญ่ โอ้ นี่อันนี้น่าจะเป็นพ่อพันธุ์แล้วครับ เดี๋ยวต้องเอากล่องไม้นะครับขึ้นข้างบนก่อนฮะแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเอารถมาเปิดใส่ อันนี้บรรยากาศสดๆที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ที่ อาคารคลังสินค้าระหว่างประเทศ วันนี้ล็อตที่2แล้วครับ ล็อตแรกไปเมื่อวันที่12 16ตัวฮะ วันนี้จะเป็นล็อตที่2 19ตัว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชุดนี้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ กุ้ง มันจะมีพ่อพันธุ์อยู่อ่ะเดี๋ยวเอาพ่อพันธุ์อ่ะขึ้นคันสีเทา ชุดใหญ่นี่นะขึ้นคันสีเทาแล้วก็ กั้น
อันนี้ตัวนึงมีสอง
น่าจะเอาแผงน่าจะได้เอาแผงที่คันสีม่วงอ่ะมาใส่คันสีเทา กั้นสักสองล็อก
สองล็อกแล้วก็ตัวเรื่อง
เดี๋ยวดูตัวก่อน
มีสองตัวใหญ่
นี่เนี่ยตัวใหญ่อยู่กล่องนี้กล่องสามนี่ลบ วางแผนครับวางแผน เอาวัวขึ้นรถครับ นี่นะครับบรรยากาศสดๆวันนี้ วัว กล่องนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ก็จะ ขึ้นยากหน่อย หัวใหญ่ครับหัวใหญ่อันตรายต้องค่อยๆนะครับ ตอนนี้อากาศดีครับ ร้อนอบอ้าวครับ นี่นะครับต้องนิ่มนวลที่สุดนะครับ ในการย้าย วัวภายในสนามบินนี่ต้องระมัดระวังฮะ ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดนะฮะ เพราะว่าวัวมันจะ อารมณ์จะฉุนเฉียวหน่อยๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกล่อง เวลานานนะครับอารมณ์ก็จะร้อนหน่อย เกิดความเครียดของวัวนะครับก็ เราก็ต้องระมัดระวังนะ ในการถ่ายย้าย วันนี้ดีนะครับจราจรที่นี่ เบาบางนะครับ วันเสาร์ถ้ามาวันธรรมดานี่โอ้โหรถติด เข้าออกลำบากครับ โอ้ได้ครับ สองตัวใหญ่ๆเลยฮะ นี่ก็เป็น DB เหมือนกันฮะแบรนด์ DB เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น524นะครับ DB อีกตัวยังไม่เห็นเบอร์ ใหญ่มากครับ ที่นี่ คนนิ่งไว้เด้อคนนิ่งไว้ครับถ้าคนขยับเดี๋ยวมันวน อ๋อพาลูกค้ารายใหญ่มารับวัวด้วยครับ โอเคเยี่ยมเลย สุดยอดเลยครับ วัวตัวใหญ่นะครับตอนนี้ต้องมาวนเอาข้างบน คนขับโฟล์คลิฟต์นี่ มือฉมังครับ ลุงเดี๋ยวรถมาเลย พี่คง เอาเชือกมัดประตูก่อนเดี๋ยวมันกระแทกออกมา วัวมันเครียด เชือกมัดประตูดีๆ พิงไว้พิงข้างไว้พิงข้างไว้แปะข้างไว้ แปะข้างเชือกมัดไว้เลย นี่ครับทีมงานนี้ครับกำลัง ป้องกันวัวให้ครับ ก็เข้าได้เข้าได้ก่อนเลย หมอพีกำลังมา ขึ้นก่อนเลยพี่โกงขึ้นก่อนขึ้นก่อน ปลอดภัยไว้ก่อน มาเลยลึก เดี๋ยวเอาไว้บนรถก่อนก็ได้ครับเพราะเจ้าของเขากำลังเดินทางมา ครับ มาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่ DB ครับ โอ้โห เบาๆเบาๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันสวนเดี๋ยวมันสวน เร็วๆช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน พันเหล็กไว้ก่อนพันเหล็กไว้ก่อน โอเคเรียบร้อย สวยงาม เนี่ย
ขายแล้วดิ
ขายแล้วเนี่ย <laughs> พอพันระดับ เงินล้านนะครับตัวนี้หมอพี่บอก มีเกิน3ครับเกิน3 ล้าน ไปเอากล่อง2ตัวนู้นเลย กล่องริมสุดอะเบียร์กล่องริมสุดเลย เอ้ยพี่กุ้งกล่องริมอะต้องเอาเหล็กขยับมา โอเค ครับพี่หมอ เอ้นะครับบอสใหญ่จาก YZ นะครับวันนี้มาคุมงานเองครับ มาควบคุมไปกักโรคที่ สีคิ้วครับ อันนี้ฮะ จะเดินทางไปกักโรคที่ YZ นะครับที่ ปลดยังฝั่งนู้นปลดยัง ปลดก่อนปลดก่อน ดีครับ มาเองครับลูกพี่ โอเค สุดยอด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มัน
สองตัว
เดี๋ยวมันจะกระแทกว่ะ เข้าไป ดันได้ไหมเข้าไปดันได้ไหม ระวังนะเดี๋ยววังเดี๋ยวมันงัด
กระแทกเลยนะ
เฮ้ยพี่กง เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงเอาเชือกมัดก่อน ไม่เอาเชือกมัดเหล็กดิขึ้นมาทำไมนะ นี่เอาเชือกมัดเหล็กเนี่ยแล้วมาดึงฝั่งนี้ ไม่ใช่เชือกนี้ดิ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันตกใจ เราเอาเชือกมัดเอา เดินลงไปเลย อยู่หลังเหล็กไว้อยู่หลังเหล็กไว้ ระวังระวังระวัง ใหญ่มากครับวัวมันเครียดครับมันเครียดมันเครียดเดินทางมาไกลแล้วอยู่ในกล่องเล็ก วัว เดี๋ยวเราจะ กั้นเหล็กไว้นะฮะให้อยู่ เฉพาะเขา ปิดเชือกก่อนก็ได้ปิดเชือกรถก่อนปิดเชือกท้ายรถก่อน เอ็มรับเชือกเอ็มรับเชือกแล้วดึงไป ดึงข้างล่างดึงข้างล่างดึงข้างล่าง ร้อยล่างเดี๋ยวมันกระทุ้ง ร้อยล่างเดี๋ยวกระทุ้ง นี่เราต้องเอาให้ปลอดภัยที่สุด โอเคมัดเลย มัดก่อนมัดก่อนเดี๋ยวมันกระทุ้งออก ผ่านไว้ก่อนพี่กุ้งผ่านไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยย้ำเดี๋ยวค่อยย้ำโอเคเยี่ยม ข้างล่างด้วยเด้อ เดี๋ยวค่อยมันเบียด เอ้ยเอาแผ่นยางขึ้นบนก่อนเลย พี่กง เบอร์หูนะครับลูกพี่ ไป พี่ บ่เป็นหยัง เอาละครับชุดนี้4ตัวนะครับ4ตัว4ตัว เป็น หมามั่นเพศเมียนะฮะ ไปเลยไปแล้ว เป็นหมามั่นเพศเมียนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับในการเอาวัวออกจากกล่องขึ้นรถนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคโอ้สบายหลวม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  ระวังระวัง ปิดข้างในเดี๋ยวพี่กงอยู่ในกล่องเดี๋ยวอยู่ในกล่องไม้เดี๋ยว
เข้าไปในกล่องอ่ะ
เข้าไปในกล่องไม้เดี๋ยว นะครับเรียบร้อยนะครับคันนี้ทั้งหมด8 8 4 11ตัวครับ ชุดนี้11ตัวไปแบบสบายๆนะ
เอาไม้ออก เอาผ้าแล้ว จับไม้ออกไป เลื่อนไปนู่นเลย ลองเลย เอานี่ไปเลย
มาเลยมาเลย ยกเลยยกสุดเลยกุ้งยกมาพาดบนรถเลย เดี๋ยวเราได้ โอเค นี่นะครับปลอดภัยครับ หลวมๆ4ตัว
จะไม่โบนนะตัวที่พี่เก๋ได้ ตัวที่พี่เก๋
ขั้นไหน น้ำหนักรถบอก บดหนักได้นี่อันนี้ถอดได้ แมนเดี๋ยวถอดไส้เอา ครับผม
ไม่เห็นเลยแสง
ต้องไปถ่ายข้างล่าง
ปิดก่อน ไม่ค่ะเขาถ่ายแสงมันเข้า
เอาไว้กันว่า เอาไว้กันว่าก่อน <laughs> ดูกล่องสุดท้ายแล้วครับ เอ้พี่กงอย่าให้มันปิดสลักนะเดี๋ยวเวลาเราใส่มันจะใส่ยาก สลักเอาไว้นอกเลย นี่ฮะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ตัวเทาโบ๊ทนี่เป็นแบรนด์บูอายครับ อีกตัวนี่ยังหา โลโก้ไม่เจอบูอาย 2ตัวแล้วก็ อะไร ไม่เห็นโลโก้นะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ข้อกักโรคของ YZ อีกรอบหนึ่งนะฮะ มาแล้วครับ เอาละฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้เป็นการนำเข้าของ บริษัท YZ สันติฟาร์มนะครับของฟาร์มหมอพีนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับในการ ย้ายวัวขึ้นรถ นะครับ วันนี้19ตัว2คันรถนะฮะ9ตัวครับเดินหน้าหน่อยดึงแล้วปิดท้ายเลย เอ็มเดินหน้ารถก่อนเดี๋ยวปิดท้าย